มันตกนะครับขอโทษจริงๆเนาะถ่ายต่อ เอาใหม่นะ มียอดคนก็จะตามดูครับ มากขนาดนี้มีคนที่ตอบรับ ผมมากครับเดี๋ยวจะกดให้ดูเลย
ขอบคุณที่ คนดูกดติดตามถึงวันนี้ คือ
แล้ว ผมถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ มัน
ช่อง ใหม่นะครับเป็นช่องที่ช่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้า
ขอบคุณมากทุกคนครับที่กดติดตามตอนนี้มีคนกดติดตาม4เนี่ย3กับ4อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดู อ่ะ นั่นแหละครับ แล้วให้ดูง่ายๆกว่า เมื่อกี้นะครับมันขึ้นมาให้นะเมื่อกี้7เมื่อกี้ผมกดติดตาม พ่อนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือช่องผมเองนะครับ มี6ครั้งครับ ส่วนนี้นะครับโอ้โห คลิปนี้แรงมากครับยอด subscribe ขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่ตอบ รับผมจริงๆในช่องนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ ถ้ามันถึงยอด ผมพูดสัญญากับทุกคนก่อน ผมเองเนี่ยถ้าถึงยอดไลค์ ถึงนะ ขอแค่อย่างเดียวแค่ไม่เยอะเท่าไปเยอะขึ้น เยอะไปหรอกครับ ผมต้องการ คนที่กดติดตาม20คน ช่องนี้ตอนนี้ ง่ายๆเลยครับทุกคนกดติดตามให้ผมเยอะนะครับมีกดติดตาม ถึง20พอ20พอ20วิวไปง่าย20วิวเท่านี้ฮะ ถ้าคน ดู ทำให้ถึงยอดนั้นเต็ม ผมจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คนดูดีวะเนี่ย แล้วครับเราคุยกับพ่อกับเต้ยนะครับ เครื่องพ่อ ขึ้น ผมจะทำ ถ้าถึงยอด sub นั้นแล้วเนี่ย ผมจะทำอะไรตอบแทนคนดูยังไงครับผม พูดง่ายอ่ะ ง่ายๆเอาจบนะครับ ทุกคนมี ถ้าคุณมีไลน์นะครับ ผมอยากให้ทุกคน ไปไลน์ส่วนตัวผมเอาไว้นะครับไม่ง่าย ถ้าทุกคนอยากคุยกับผมหรือเปล่าในช่องยูทูบ เครื่องเก่าแม่เนี่ย คนดูเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคน ง่ายๆ คือโทรคุย เห็นหน้าเห็นตาได้หรือเปล่าครับ ถ้าผมโทรด้วยทางถ่ายคลิปไปด้วย ถ้าคุณดู เห็น หน้าตาผมแล้ว อย่าว่าผมนะ ผมเองทำคลิปให้ทุกคนดูธรรมะอย่างนี้นะก่อนอย่างเดียว ขอบคุณที่มากๆที่คนดู เยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากครับ กลับอีกทีหนึ่งเพื่อให้คนดูนะครับถ้าถึงยอด subscribe ถึงเป้าหมายแล้ว ที่เมื่อ110ง่ายๆถ้าคุณ ดูตอนนี้ช่องผมมีคนที่กดตามมี6คนเอง ถ้าน้องเพื่อนๆน้องอย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดสีแดงนะครับกดสีแดงแล้วกดอีกทีหนึ่ง เพื่อให้จริงๆให้ผมตลอดครับ ถ้าถึงยอดนั้นจนอะไรเนี่ย ประมาณแค่ ไม่เยอะ ถ้า6แล้วเลข6ตัวนี้ ถ้ามีเลข6แล้วเนี่ย ปกติจะมีแค่7วินาทีเองที่ผมดูคลิป ดู ไม่ง่ายไปแซคคลิปง่าย ไปดูยอดคนที่ ก็จะตามผมอะมีแค่6คนเมื่อกี้มันขึ้น7คน โคตรติดใจทุกคนครับ คลิปนี้ออกไปเนี่ยไม่รู้นะผมเดานะถ้ามียอด subscribe เกินไปอีกโอ้ คลิปนี้โคตรปังปังขึ้นอะ ไปเตอร์ก็ได้ครับแค่ง่ายมือถือก็ได้คอมพิวเตอร์ครับกับเครื่องคอมเนี่ย